สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาสวนอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามาสายนิดนึงค่ะวันนี้อากาศร้อนมากไม่มีลมเลย เราก็ไปตลาดเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าซื้ออะไรบ้างแต่ซื้อมาเยอะเลยค่ะส่วนมากจะซื้อของที่ชาวบ้านก็มาขายนะคะพี่ก็ต้องเลือกซื้อนะคะ วันนี้ก็จะเที่ยงแล้ววันนี้ได้คนเยอะมากเลยในตลาดเราก็เลยได้ของมาไม่เยอะค่ะ ก็มีปลาได้ปลามาปลากด ทะเลนะคะก็เรียกว่าปลากด แล้วก็มีกุ้งตัวเล็กๆอยู่ นิดหนึ่งนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาแกงเลียงกุ้งสดและก็แกงส้มปลากดนะคะ แล้วก็ดูต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่ก็ได้ขอไฟก็เตาถ่านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แสงเยอะนะคะแสงย้อนแสงหน่อยนึง เดี๋ยวมาก่อไฟกันนะคะ เตาถ่านเหมือนเดิมนะคะ ก็ตามเชื้อไฟนะคะ นี่ก็ตามเชื้อไฟ คลิปที่แล้วเราก็ใช้เตาถ่านเพราะว่าอยู่สวนนี้ต้องใช้เตาถ่านนะคะ เราไม่มีแก๊ส เราทำเชื้อไฟก่อน นี่ก็เครื่องแกงส้มนะคะแล้วก็กะปิ วันนี้ก็กะปิดูพิเศษหน่อย ก็มีแต่เนื้อกุ้ง เป็น กะปิที่เขาทำกันในชนบทนะคะ มีเนื้อกุ้งหยาบๆ ครั้งแรกเราก็ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันได้ดีนะคะ ถึงตัวเล็กก็สดนะคะสดเปี้ยเลย
ต้องโลกมาเป็นโคกตกไม่อันถ้าเกิดไม่เราเป็นโคกของลงน้ำปุ๊บไปเลย
เอานี้เอาหางออกดีกว่า เอาแต่เนื้อ
ลองมันเอากระเรียง ลองมันเอากระเรียง
ครับเร็ว
เอ๊ะมีคนมีคน นะครับ นี่ทำได้ดิ
น้ำเราตักตั้งไว้ให้ตัวเอง
ว้า เดี๋ยวยิงได้
ลืมกดวิดีโอ เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลืมกดวิดีโอเลยเดี๋ยวน้ำเดือดอีกทีก็ใส่ น้ำส้มมะนาวลงไปก็กินได้แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ บวบซื้อมา4 ลูก10 บาทค่ะ ถูกมาก ก็ใส่บวบ สักสอง
ตำลึง แล้วก็ มีเห็ดค่ะ ก็มีเห็ดนางฟ้า ชาตินี้ ไม่เอา แกง ถ้ามีฟักทองอร่อยลืม มีฟักทอง
ข้าไปตามเทพเดียว
ได้เต็มค่ะ
ว่าข้าไปตามเทพเดียวอย่างลืมเลย
ไม่ใช่ เราไม่ได้คิดที่ทำแกงนี้ แต่ว่าปล่อยไหนก็มันมีแต่ด้านนี้ต่างฟรีก็เลยทำแกงนี้
นี่ประโยชน์ของมันยัง ของไอ้ว่าไอ้หลังนั้น ทำมาแล้ววะ
อือ
มันว่าเลยไม่หมอ
ไปค่ะ
แกง ยอดฟักทอง เอาแต่ยอดอ่อนๆนั่น ยอดอ่อนๆจริงๆเลย ไม่ต้องลอก ก้านนู้นใบลอกแล้วแกงส้มได้นี่อันนี้
ยังเฝ้าคอยน้องที่คอยเดิน
ไม่ต้องไปเก็บในสวนเนี่ย เก็บในตลาดสดนี่แหละ ถ้ามันไม่แข็งก็ไม่ต้องลอก เอาไปแกงได้เลย เราล้างแล้วนะคะ ควรจะล้างผักก่อนที่เอามาหั่นมาปอกนะคะ เชื้อโรคจะได้ไม่เข้าไป เราต้องล้างให้สะอาดก่อน เอามาหั่นมาปอก ได้แล้วค่ะ หยอดฟักทอง นี่ จัดเลย จัดจับจับจับเลย เอาหนวดออกก่อน นี่หนวด หนวดเยอะมาก ไม่ใช่วุ้นเส้นนะเนี่ยหนวด <laughs> ไม่ใช่วุ้นเส้น นี่อะไรนะคะ แมงลักค่ะ ใบแมงลัก ใบแมงลัก ก็ใส่ไปเลย แมงลักจ้า แมงลักจะออกรสเผ็ดๆนะคะ ก็ใส่ไป ก็ใส่กับอันนี้ดีกว่า แมงลักกับยอดฟักทอง อันนี้อีก ใส่ในนี้ดีกว่า แล้วก็เด็ด ซื้อมากำ5 บาทค่ะ ก็เยอะนะคะ ไม่ต้องมาปลูกอยู่ เมืองไทยอ่ะ มีขายเยอะแยะ มัดเดียวก็พอ ค่ะ แมงลัก แล้วบ้าง มีกระเทียม กระเทียมสัก3 กลีบ 4 กลีบ
นี่ค่ะก็เครื่องแกงเลียงก็มี หอมกระเทียม4 กลีบหอม4 กลีบแล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็ตำเกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราใส่กะปิด้วย ใส่กะปิลงไปเลยเพื่อการที่จะตำง่ายขึ้น นะคะเราก็ใส่กะปิลงไป กะปิ2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ากะปินี้มันไม่เค็ม แล้วก็โขลกคันนี้โขลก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  โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกหยาบๆไม่ต้องละเอียดให้พอเข้ากันค่ะลืมไปนึกว่าตำเครื่องแกง พอเข้ากันนะคะเราใส่กะปิลงไปใส่เกลือเพื่อการตำที่ง่ายขึ้น หอมจังเลย ถ้าเกิดรสชาติไม่ เพียงพอนะคะให้เติมกะปิเพิ่มได้ มันอยู่ที่ถ้าเราใส่ผักเยอะน้ำอาจจะจืดก็ได้น้ำอาจจะใส แล้วก็ ใส่พริก นี่ค่ะ พริกขี้หนูโขลกหยาบๆนะคะเอารสชาติมัน เอากลิ่นเอารสชาติ เราไม่ได้ทำให้เผ็ดแต่ว่าเราเอาพอมีรสชาติค่ะ บุพอแตกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ย เอาเครื่องแกงเลยนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะ เลย แล้วก็เติมน้ำลงไป รับรองได้รสชาติสู้ซ่า ถ้ากะปิไม่พอเดี๋ยวก็เติมกะปิลงไปนะคะ เติมน้ำ
แกงส้มได้แล้วค่ะ ชิมดูจิ้มดู แกงส้มได้แล้ว พอดีเลยรสชาติ ยกออกจากเตา โอ้ย เติมตาลหน่อย ตาลหมด เดี๋ยวเรามาแกงเลียงกัน แกงเลียงแบบป้านี่ดิ น้ำแกงเลียง เดี๋ยวสักครู่น้ำเดือดก็ใส่ผักใส่กุ้งนะคะ
ไข่เจียวยอดชะอมนะคะ แล้ว ตอนนี้ต้องเร่งไฟใส่ไม้ฟืนแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะเที่ยงบ่ายแล้ว ทำไอเตาถ่านนี่ช้ามาก ไม่ทันแล้วค่ะ แกงเลียงน้ำเดือดแล้ว ใส่บวบลงไป ใส่เห็ดค่ะ ใส่บวบใส่เห็ดนะคะน้ำเดือดแล้ว ต้มต่อไปให้เดือดนะคะเดือดแล้วก็ใส่กุ้ง
เดือดแล้ว ก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็แกงเลียงกุ้งสด
มองเห็นไหม แล้วก็ใส่แมงลักนะคะใบแมงลักค่ะใบแมงลักแล้วก็มียอดผักทองแมงลักยอดผักทองไป แล้วเดือดอีกครั้งหนึ่ง นะก็กินได้เลย เสร็จแล้ว กินข้าวกินข้าว
เราตักแกงส้มมากินกัน เราไม่มี ถ้วยที่ เหมาะสมเท่าไหร่นะคะเราก็ใส่ปิ่นโตมานี่มาค่ะ มากามากา จ้า โอ้โห กา ค่ะ น่ากินไหมคะ มากินกันเลย แกงเลียงของเรา น่ากินไหม นี่ เดี๋ยวเราก็เทใส่กลับใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวเอากระทะมาทอด ไก่เจียวตำไก่เจียว นี่ น่ากินมาก สุดยอด ตำไก่เจียวกันนะจ๊ะ ไก่เจียว จะอมวาย ลงไปแล้ว ไข่เจียวจะอม ร้อย เจียวจะอม จะอม หม้อเสร็จแล้วเอาไปล้าง อันนี้เสร็จแล้วไปล้าง โอ้ไม่เลยแล้ว โอ้ กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไข่เจียวหอมหอมกินกับแกงเลียงแล้วก็แกงส้ม
ไม่เป็นลมอยู่
อันเอ็มก็ตังเลยเหรอ
อ่า
ร้อนเลยเออ เป็นลมอ่ะ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยเหรอเอาเล็บไม่มาเซ็ตตั้งหลายอย่างแล้ว
เอาผมไม่บอก
กินกินกิน เอี่ยมมือไปปิดแก๊สเอ้ากูตำเตาต้าน ตลก
แต่ไฟไปในของเมืองเย็น
มากิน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 
ไอ้จากวันผมอยู่ที่ ริมบ้านด้วย ไอ้นกไอ้กู
ชวนกินข้าวมั้งตอนเที่ยง
มันเยอะกันหน่อยครับ นี่มันกินน้ำว่า ไอ้
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
กินข้าวเที่ยงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ